สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม ผมทำคลิปวันนี้วันที่ 7 กรกฎาคมปี 68 นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาดูรายละเอียดเวลาเราปลูกผักอีกอย่างหนึ่งครับที่เราหลายๆคนก็มองข้ามเนาะที่ว่ามันไม่จำเป็นมันไม่ สำคัญอะไรก็คือการเติมน้ำก่อนปลูกผักสลัดนั่นเองเดี๋ยวผมพามาดูครับว่า รายละเอียดเวลาเราเติมน้ำเนี่ยหลายๆคนก็โอ้มันก็แค่การเติมน้ำแต่อย่าลืมนะครับเวลาเราทำผักเนี่ย รายละเอียดแต่ละอย่างที่มันเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเคล็ดลับก็ได้มันก็อาจจะทำให้ผักนั้นเนี่ยดูดีขึ้นกว่าเดิมหรือดูดีขึ้นกว่าเก่าโตเร็วกว่าเก่า โตเท่ากันมากกว่าเดิมเดี๋ยวพามาดูครับของผมไม่วัดค่าน้ำนะครับใช้น้ำธรรมชาติในการปลูกพามาดูขออนุญาตสลับกล้องครับผม มาดูครับอันนี้ก็ เติมน้ำด้วยแล้วก็ทำ หลังคาไปด้วยวันนี้ก็จะขึ้นพลาสติกแล้วก็สแลน ผมจะใส่พลาสติกทับสแลนเลยนะครับ ทีนี้มาดูเวลาเราเติมน้ำอันนี้เป็นน้ำธรรมชาติเลยนะครับก็คือ ปกติผมจะใช้น้ำข้างในเป็นน้ำคลองเนาะช่วงนี้ผมใช้น้ำด้านนอกเป็นน้ำคลองสาธารณะเอามาใช้บ้านผมเรียกน้ำห้วยครับน้ำห้วยตลาดผมอยู่บุรีรัมย์ครับตรงนี้ก็ เขาเป็นน้ำท้ายเขื่อนนะครับเขาเป็นน้ำทิ้งอะครับเพราะว่าบ้านผมเขื่อนเขาไม่ได้ปล่อยน้ำมาให้ใช้เพื่อการเกษตรจะเป็นน้ำเพื่อ ใช้สำหรับทำประปา เกือบ 100% เลยแหละครับทีนี้พามาดูครับดูอย่างของผมเนี่ย เห็นไหมครับ ผมจะเติมน้ำเต็มปริ่มทุกครั้งเวลาปลูกผัก เพราะเหตุผลที่ผมเติมน้ำเต็มปริ่มเนี่ยเพราะว่า ฟองน้ำสัมผัสน้ำมากที่สุดเนี่ยรากจะออกมาสวย เติมขนาดเนี้ยจมฟองน้ำเลยครับ หลายๆคนก็อาจจะเติมแค่ก้นถ้วยเนาะแต่ผมเติมล้นนะครับล้นแบบนี้เลยถ้าเติมขนาดเนี้ยเวลาเราปิดฝาไปน้ำล้นออกแน่นอนผมจะเติมแบบนี้ครับและที่สำคัญครับ พยายามอย่าให้กล่องเอียง เนี่ยดูฮะระดับน้ำ ทำให้มันเป๊ะที่สุดถามว่าของผมเป๊ะไหมก็มันก็ไม่ได้เป๊ะหรอกครับ มันก็มีนิดๆหน่อยๆบ้างแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้มัน ระดับน้ำเนี่ย เท่ากันให้ได้ จะดีที่สุดถามว่าของผมเนี่ยวางแล้วมันเท่ากันเลยไหมไม่ฮะผมจะใช้เนี่ย ลูกปูนที่เทส แล้วดูด้านล่างฮะผมไม่ใช่ช่างเนาะผม เอาที่ว่า ทำแบบไหนแล้ว มันเท่ากันผมก็เนี่ยเศษไม้ไผ่ รองเอาฮะเนี่ยแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราวางบนพื้นดินเนี่ยถ้าพื้นที่คนใดที่เรียบสวยเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะเหมือนผมเนี่ย เราก็ต้องดัดแปลงเอาครับทำยังไงก็ได้ให้พื้นมันเสมอให้มากที่สุด ผมตัวตั้งระดับน้ำเมื่อวานผมหาไม่เจอของผมนะผมก็เลย หนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งขาโต๊ะผมเนี่ยมันวางได้8กล่องเนาะผมก็จะวาง กล่องที่3กับกล่องที่6เพื่อดูว่า ระดับน้ำมันเท่ากันไหมถ้าไม่เท่ากันผมก็จะมา จัดการที่ขานะฮะ ขาผมจะมี3ชุดครับ ห่างกันน่าจะ 1.50 เมตร 1 เมตรหรือเปล่า1 เมตรครับ1 เมตร1 เมตรแล้วมันจะมีส่วนที่เกินมาแบบเนี้ย ฝั่งนี้ ฝั่งละ50 เซน มันจะวางได้8ตัวพอดี วางกล่องปลาได้8ตัวพอดีแต่ว่า ใน8ตัวเนี่ยด้านข้างนะฮะ มันจะมีพื้นที่เหลือ ประมาณฝั่งละ2 นิ้วก็มันเป็นไรฮะวางได้ แบบนี้ สำคัญมากเลยนะครับระดับน้ำต้องเป๊ะผมไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ยและที่สำคัญนะครับ เติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บขายครับของผมแต่ว่า เวลาเราเติมน้ำเนี่ยผมจะทิ้งไว้1 คืนเสมอ ไม่ว่าจะเป็น ดูซิปาก <laughs> ถุงดำอันนี้เป็นถุงดำใหม่หมดเลยถุงดำใหม่หรือถุงดำเก่า ผมก็จะเติมน้ำทิ้งไว้ก่อน1 คืนเพื่ออะไรครับบางทีมันจะมีบางถุงที่มันรั่ว เราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยถุงนี้รั่วนะเปลี่ยน ถ้าเราเติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยไปเลยรอปลูกเลยเนี่ย ทีเนี้ย ถ้าถุงใดที่มันรั่ว เราก็จะต้องมาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนปุ๋ยใหม่มันก็เสียเวลาครับตรงนั้นผมก็เลยเอาแบบนี้ชัวร์กว่า เหมือนเพาะเมล็ดเหมือนกันคีบลงฟองน้ำเลยก็ได้แต่ผมคิดว่าผมไม่ชัวร์ผมก็เลยเน้นตรงที่ว่า ใส่กระดาษทิชชู่ก่อนแล้วมาคีบลงทีหลัง บางขั้นตอนผมก็เน้นชัวร์ครับบางขั้นตอนก็ อันไหนข้ามได้ก็ข้ามแต่อันเนี้ยอย่างเรื่องระดับน้ำนี่สำคัญมากครับก็คือต้องทำให้มันเป๊ะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนี่ยฮะอย่างนี้เลย น้ำธรรมชาติช่วงนี้ใสครับ มันเป็นฤดูฝนเนาะน้ำมันเยอะ แต่บางปีเนี่ย ก็ไม่ใสหรอกครับยิ่งช่วงฤดูร้อนบ้านผมวัวควายลงเล่นน้ำเต็มน้ำก็จะขุ่นแต่ก็ปลูกครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะวันนี้ก็หลักๆก็พาเพื่อนมาดูสรุปให้ดูครับก็คือ เวลาเราเติมน้ำใส่กล่องเนี่ยควรเติมไว้สักคืนนึงเพื่อจะได้ดูว่า ลังไหนรั่วไม่รั่วถุงไหนรั่วไม่รั่วส่วนการพักน้ำสำหรับน้ำประปาพักไม่พัก สำหรับผมผมมองต่างนะผมคิดว่าอย่างผมปลูกที่บ้านผมเนาะ มันเป็นน้ำประปาหมู่บ้านผมผมอยู่บ้านนอก อารมณ์ที่เขาอยากใส่คลอรีนเยอะเขาก็ใส่เยอะเลย ดังนั้นบางทีปาดฟองน้ำเอาฟองน้ำปาดฝ้าออก3 ครั้งก็มี มากกว่า3 ครั้งก็มีบางทีคลอรีนน้อยก็ไม่มีฝ้าเลยเพราะฝ้าส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเวลาปลูกผักก็คือมันมีคลอรีนแล้วเราเติมปุ๋ยไปหลายๆคนก็อาจจะมีไปตีไปเติมนู่นนี่นั่นผมบอกเลยสำหรับผมผมไม่ทำอย่างนั้นฮะแค่เอาฟองน้ำมาปาดเหมือนเอารถเกรดถนนนะฮะแล้วก็ไปบิดออกแล้วไปปาดกล่องต่อไปแค่นั้นจบกว่าครับถ้าตีฝ้าแตกเกิดขึ้นใหม่ เติมอะไรก็เสียเงินเปล่าครับเสียเงินเพิ่มไงมันเป็นการเพิ่มต้นทุนแต่ว่า ถ้าเราปาดออกก็คือจบปัญหาเลยผมใช้วิธีนั้นครับลองไปปรับใช้ดูนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาดูเรื่องนี้แหละฮะ ระดับน้ำผมจะเติมให้เต็มเติมไว้ก่อน1 คืน แล้ว ทำระดับน้ำให้มันเท่ากันให้ได้มากที่สุด สำหรับผมผมก็ได้แค่นี้ฮะมันก็ไม่ได้เป๊ะหรอกแต่มันก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่สำหรับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ